สวัสดีครับลุงโอนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้ากล้องนี้ก็คือแผงโซล่าเซลล์นี่ ก็แพ็คใส่ลังมาเรียบร้อยนะครับทำไมลุงโอสั่งแผงโซล่าเซลล์เพิ่มมาอีกก็ สั่งมาเพิ่มเพื่อที่จะบวกจากแผงอันเก่าที่มีอยู่9แผงนะครับแล้วก็อันนี้สั่งมาขนาด 360 วัตต์ลุงโอก็ดูแรงดันให้มันใกล้เคียงกับแผงเก่าของเราก็สามารถเอามาอนุกรมกันได้นะครับเดี๋ยวดูบนหลังคาหนู บนหลังคามีอยู่แล้ว9แผงอนุกรมกันนะครับแล้วก็จะสั่งแผงนี้เพิ่มเข้ามา อีกแผงหนึ่งต่ออนุกรมกันเป็น10แผง แล้วรู้ได้ไง ว่าเราสามารถเพิ่มให้เป็น10แผงได้เราก็ต้องดูที่ แรงดัน ของเครื่องอินเวอร์เตอร์เรานะครับว่ารับแรงดันได้เท่าไหร่ ตอนแล้วก็ดู VOC VOC คืออะไร VOC คือ โวลต์ลอยแต่โวลต์ลอยคืออะไรโวลต์ลอยก็คือ เวลาเราไม่ได้ใช้โหลดนะครับเราก็ดูแรงดันที่ตอนแดดแรงๆนะครับ แล้วก็วัดแรงดันดูโดยที่ไม่ได้ต่อโหลดเลยเราก็ดูว่า โวลต์ลอยของเขามันจะเกินกับ ที่เครื่องอินเวอร์เตอร์เรารับไหวได้ไหม เครื่องอินเวอร์เตอร์ ไฮบริด off grid ของโอตอนนี้ที่อยู่ในบ้านนี้ก็ เขา รับแรงดันก็คือ Vmax นะครับได้สูงสุดถึง 500 โวลต์ DC แล้วก็ แรงดันที่สามารถทำงานได้อย่าง เสถียรก็ให้อยู่ประมาณไม่เกิน 450 นะครับ แล้วก็ตอนลุงโอวัด แรงดันจากแผง 9 แผงนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 380 หรือ 370 นะครับเราก็เลยสามารถเพิ่มได้อีก1แผงเพราะว่าแผง 340 วัตต์หรือ 360 วัตต์นี้ก็แรงดันเขาอยู่โวลต์ลอยเขาอยู่ประมาณ 40 โวลต์นะครับ บวกเข้าไปก็ รวมราวๆก็ประมาณ 420 โวลต์นะครับก็ยังไม่เกิน 450 โวลต์ก็ยังถือว่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะครับเดี๋ยว จะตัดไปให้ดูว่า nameplate ข้างเครื่องอินเวอร์เตอร์เป็นยังไงนะครับและเดี๋ยวจะได้เข้าใจยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาแกะ กล่องเจ้าแผงโซลาร์เซลล์นี้ก่อนนะครับอันนี้บริษัทเขาส่งเองเลยนะครับก็ไม่ได้ผ่านขนส่งนะครับก็คือเราสั่งจากร้านก็ร้านเขาเป็นผู้ มาส่งให้เองด้วยรถหลังคาสูงครับเมื่อกี้นะ เขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ลุงโอก็เลยได้อัดคลิป การแกะเจ้าแผงโซลาร์เซลล์นี้เลยเดี๋ยวพอเราแกะแผงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วก็ลุงโอทำการติดตั้งเรียบร้อย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าโวลต์ลอยมันจะได้ เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอทำการ แกะกล่องเจ้าแผงโซลาร์เซลล์นี้ก่อนครับ ตอนนี้ก็แกะแผงมาเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบก็ ไม่มีรอยร้าวทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง ก็สภาพสมบูรณ์ครับ ก็มี รอยมือจับนิดๆหน่อยๆก็สามารถเช็ดออกได้นะครับ โดยภาพรวมแล้วถือว่าโอเคนะครับ ก็เป็นแผง mono half cell นะครับ ก็โทน สีดำ ก็เดี๋ยวผมจะลองวัดขนาดกว้างคูณยาวดูนะครับเผื่อ เป็นข้อมูลสำหรับ เพื่อนๆนะครับ ก็แผงก็จะมี รหัสโค้ดของประจำแผงให้ด้วยนะครับ ความยาวอยู่ที่ 175 เซนนะครับ นี่ 175 เซนเกือบ76 เซนก็ตีว่า176 เซนนะครับ ความยาว176 เซน เดี๋ยวเรามาดูความกว้างกัน ความกว้างของแผงคือ104 เซนนะครับ นี่104 เซน ความกว้างของแผง น้ำหนักก็ หนักพอสมควรครับก็ถ้าผมยกอยู่ก็ประมาณสัก20 กิโลนะครับไม่แน่ใจนะครับเรื่องน้ำหนัก ประมาณนั้นก็น้ำหนัก ทั่วๆไปเท่าๆกับแผง ที่ความกว้างความยาวประมาณนี้น้ำหนักก็ น่าจะเท่าๆกับแผ่นอื่น แล้วก็มี รหัสของแผงให้นะครับก็คือยืนยันว่า นี่เป็นรหัส โค้ดประจำแผงครับแผงหนึ่งก็จะมี เลขแค่เลขเดียวเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันว่า เขาจะ ถ้าเกิดแดดปกติแรงเขาจะผลิต แรงดันได้เท่าไหร่เนี่ยนี่ เทมเพลตด้านหลังของลอนจินะครับลอนจิ แล้วก็ดูที่ VOC อยู่ที่ 40.8 นะครับ 40.8 โวลต์ VMP อยู่ที่ 34.8 นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาวัดแล้วก็กระแส IMP อยู่ที่ 10.35 นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดแรงดันแล้วก็กระแสกันดู ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็สายที่ให้มาก็ยาวพอสมควรครับ เดี๋ยวเรามาวัด แรงดันกันอยู่แดดเริ่มมาแล้วตอนนี้เมื่อกี้แดด ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตอนนี้แดดเริ่มจะแรงนะ ตอนนี้แดดแรงแล้วนะครับตอนนี้เที่ยงพอดีเดี๋ยวเรามาลองวัด โวลต์แล้วก็วัดแรงดันแล้วก็กระแสกันดูครับครับเลย ตอนนี้ผมก็ได้ต่อ วัดโวลต์ไว้แล้วมิเตอร์อยู่ด้านล่างนี้นี่ แรงดัน VOC อยู่ที่ 37.2 นะครับถ้าเกิดแดดแรงกว่านี้ก็แรงดันก็จะเพิ่มกว่านี้นะครับแรงดันก็จะขึ้นลงตามความเข้มของแสงแดดนะครับได้ 37 ก็ถือว่าโอเคสำหรับ แดดขณะนี้นะครับแดดก็ค่อนข้างจะ แรงขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้เมฆมันบังอยู่แล้ว37เดี๋ยวเรามาดูกระแสกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง เสียบเจ้าขั้วบวกขั้วลบนี้ต่อกันแล้วก็ มาวัด กระแส ว่าจะได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวลองคีบไว้ก่อนเลยนี่ ทำอยู่มือเดียวนะครับสายนู้นมาสุดได้แค่นี้ เดี๋ยวผมจะ ต่อขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับนี่ วางกล้องไว้แบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ขอเสียบแล้วก็เรามาดู กระแสกัน นี่ช็อตมันเลยฟับ นี่ มาดูกระแสที่ได้นี่ 13.6 นะครับนี่เราทำการ ช็อตแผงนะครับถ้าเกิดแรงดันไม่เยอะมากก็สามารถช็อตแบบนี้แล้ววัดกระแสได้เลยแต่ถ้าแรงดันเยอะนี้ไม่แนะนำนะครับ อาจจะอันตรายได้ 13.5 นี่ก็เดี๋ยวขอถอด เอาหัวนี้ออกก่อนนะครับกระแสได้ประมาณ 13.5 เราต้องบีบตรงนี้นะครับแล้วถึงจะถอดออกได้ นี่ ถอดออกแล้ว โอเคเดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ก่อนครับแดดค่อนข้างจะแรงให้อยู่ในที่ร่มก่อน ก็ ถือว่าเดี๋ยวขอเข้ามาอยู่ที่ร่มก่อนนะครับ ก็ถือว่าทั้งแรงดันแล้วก็กระแส ได้มาตรฐาน ใกล้เคียงกับมาตรฐานแล้วก็ nameplate ที่ติดไว้หลังแผงครับ รูปร่างก็ประมาณนี้ครับสีดำถ้าเกิดใครชอบ โทนดำก็ สามารถ แนะนำตามร้านนี้ได้เลยครับที่ลุงโอสั่งซื้อมา1แผงนี้ก็ถือว่า คุณภาพโอเคแรงดันที่ได้แล้วก็กระแสที่ได้ ถ้าเกิดใครสนใจแผงโซลาร์เซลล์ ของร้านนี้เดี๋ยวลุงโอก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็คลิปต่อไปก็จะทำก็คือนำแผงโซลาร์เซลล์แผงนี้เข้าไป บนหลังคารวมกับ ของเก่าที่เป็น9แผงก็เป็น10แผง แล้วก็จะมาวัด โวลต์ลอยก็คือ VOC กันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ก็สามารถนำไปใช้เป็น High Volt แล้วก็สามารถนำไปใช้กับระบบของบ้านลุงโอได้นะครับ ส่วน เจ้า nameplate ข้างเครื่อง อินเวอร์เตอร์เดี๋ยวลุงโอจะ stop ตรงนี้ไว้แล้วเดี๋ยวจะ ไปถ่ายข้างเครื่อง ของอินเวอร์เตอร์ให้นะครับ ว่าทำไมเราถึงใช้ 10 แผงได้ บางที่ทำไมใช้ 10 แผงไม่ได้ใช้ได้แค่ 8 แผงหรือว่า 9 แผง เพื่อจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวขอไปถ่าย ข้างเครื่องของอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือ nameplate จะได้เข้าใจว่าทำไมลุงโอสามารถทำไมบ้านลุงโอสามารถเพิ่มเป็น 10 แผงได้ ขอ stop ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ ข้างเครื่องของอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในบ้านลุงโอแล้วนะครับ ก็นี่ที่ใช้อยู่ก็คืออินเวอร์เตอร์ไฮบริด on off grid นะครับ ก็ยี่ห้อมูลเลอร์ตัวนี้ก็ใช้มาเกือบจะ 6 เดือนแล้วครับ 5 เดือนกว่าๆเปิดใช้งานตลอดไม่มีปิดครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้าง nameplate ของเขานะครับ ว่าเขารับกระแสรับแรงดันสูงสุดได้เท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดไหมครับ เดี๋ยวจะซูมให้ นี่ nameplate เขาแจ้งว่าVmax เดี๋ยวนะครับ ผมก็ นี่เดี๋ยวกล้องมันซูมหน่อยนึง นี่ Vmax หรือ Vmax ก็คือ PV ก็คือแรงดันที่มาจากแผงนะครับ รับได้สูงสุดถึง 500 โวลต์เห็นไหมครับ แล้วก็ PV นี่ Input ก็คือแรงดันที่เข้ามาในระบบ ที่เริ่มทำงานก็ตั้งแต่ 60 โวลต์จนถึง 450 โวลต์นะครับ นี่ ก็ถ้าเราต่อขนาดอนุกรมแผงกันมาก็ย้ายเกิน 450 โวลต์นี่ครับของลุงโอก็ 9 แผงก็อยู่ที่ประมาณ 370 โวลต์ถึง 380 โวลต์นะครับก็เพิ่มไปอีกแผงหนึ่งแผงหนึ่งก็เพิ่มไปประมาณ 40 โวลต์ก็ได้ประมาณ 420 โวลต์เห็นไหมครับ ก็ยังไม่เกิน 450 โวลต์ อันนี้ก็คือแรงดัน VOC นะครับ คือโวลต์ลอย โวลต์ลอยก็คือ วัดขณะที่เราไม่มีโหลดนะครับ แล้วก็แสงแดดแรงมันถึงจะได้เท่านี้นะครับ แต่ว่า ความเป็นจริงแล้วเราก็ต่อใช้โหลดอยู่ตลอดเวลาแรงดันก็จะ ตกลงมาอีกนะครับ ขณะที่เราใช้โหลดก็อันนี้เป็นข้อมูล คร่าวๆนะครับ ว่าเราจะต่อแผงได้กี่แผงนะครับ ถ้าเกิดเรา โหใช้แค่ 340 วัตต์นะครับ มันก็เลยแรงดันต่อแผงมันก็เลยไม่เยอะมากครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้วัตต์ ต่อแผงแผงหนึ่ง550 วัตต์หรือ 600 วัตต์แรงดันบางแผงก็อาจจะถึง 50 โวลต์นะครับ ก็ จะต่อแบบ 10 แผงแบบลุงโอนี้ไม่ได้นะครับ ก็แรงดันอาจจะเกินทำให้ เครื่องอินเวอร์เตอร์พังได้นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูล คร่าวๆว่าทำไมลุงโอ สามารถต่อ 10 แผงได้ ก็เราดูที่แรงดัน VOC นะครับอย่าให้เกินที่ เครื่องอินเวอร์เตอร์เขาแจ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แผงโซลาร์เซลล์กันต่อครับ เรียบร้อยสำหรับการทดสอบแผงโซล่าเซลล์แผงนี้นะครับขนาด 360 วัตต์แล้วก็ทดลอง แรงดันโวลต์ลอยแล้วก็กระแสนะครับก็ได้ทดลองไปเรียบร้อยแล้ว ก็ขนาดก็ได้วัดให้เรียบร้อยแล้ว ก็ ถือว่าโอเคครับสำหรับการขนส่งที่ร้านทำการขนส่งเองก็แพ็คใส่ลังไปเรียบร้อย เดี๋ยวคลิปต่อไปลุงโอจะนำแผงนี้ขึ้นไปติดตั้งเพิ่มด้านบนอีกหนึ่งแผงนะครับที่ว่างๆอยู่จาก9แผงก็เป็น10แผงนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจสำหรับแผงโซล่าเซลล์ร้านนี้ก็เดี๋ยวลุงโอจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็คุณภาพถือว่าโอเคครับแรงดันแล้วก็กระแส มาตามที่ ใกล้เคียงครับ กับแผงกับ nameplate ด้านหลังของแผงโซลาร์เซลล์ที่แปะไว้นะครับก็คือแรงดันจะมากจะน้อยมันก็อยู่ที่ ความเข้มของแสงแดดด้วยนะครับเมื่อกี้ลุงโอวัดความเข้ม แดดมันอาจจะไม่ได้จัดมากนะครับก็เลยได้ประมาณ37โวลต์นะครับ ก็ แล้วก็มี รหัสของแผงแต่ละแผงนะครับก็ติดให้เรียบร้อยครับด้านบนแล้วก็ด้านหลัง ก็มีโค้ดของแผงให้เรียบร้อยยืนยันว่า ทำการผลิตแล้วก็มีเลขประจำแผงด้วย โอเค ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ สำหรับ ลิงก์ร้านที่ขายก็จะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูได้ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ